สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Kingdom Two Crowns อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการ ทำลายประตูของข้าศึกเนาะ เราก็ได้ทำลายไปแล้ว สี่ ประตูนะ ผมจะเริ่มทำลายทางด้านฝั่งขวาอีกสักประตูแล้วกันนะฮะ แต่คืนนี้ดูวุ่นๆอยู่เนาะ ไม่รู้ว่ายังไงนะ รอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ดูซิว่าเป็นยังไง เพราะว่าหยุดพักไปพักหนึ่งแล้วยังไม่รู้ว่าความต่อเนื่องเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ ตรงนี้มีรถยิงหินด้วยเว้ย เดี๋ยวสร้างไว้ก่อนนะฮะ สร้างไว้ก่อน เพราะรถยิงหินนี่สำคัญนะครับ ผมจะสร้างไว้ก่อน เพราะว่า มันจะช่วยให้เราต่อต้านข้าศึกได้ดีมากขึ้นนะครับ ขนมปังหมดไปตอนไหนเนี่ย เงินก็หมดไปด้วย อ่า ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่มีหญ้าเยอะ แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ขัดสนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นักนะฮะ ทั้งเรื่องหาเองแล้วก็เรื่องของพลธนูหามาให้นะครับ แต่พรุ่งนี้ผมต้องลุยในเช้าแล้ว ดูท่าแล้ว น่าจะไม่มีอุปสรรคใดๆนะฮะ อืม โอเค อืม เฮ้ย ถึงสามไหม เอาสักสามนะครับ มันไกลนะครับ เผื่อไปเจอ กลางทางเนี่ยอาจจะได้ช่วยๆกันได้นะครับ เอ่อ ครั้งที่แล้วเราลืมนี่หว่า ผมคิดว่าจะต้องสร้างกำแพงออกมาก่อน เพราะว่ามันไกล ดันสั่งออกรบซะงั้นนะฮะ ว่ามันกลับไม่ทันนะครับ ครั้งที่แล้วกลับไม่ทัน แต่ครั้งที่แล้วมันตี ตีฝั่งนี้ใช่ไหม ตีฝั่งขวานะ รอบหน้าต้องตีฝั่งซ้ายนะฮะ ผมคิดว่านะ ว่ามันจะ มันเอาคืนมันจะ มันจะสลับกันโจมตีอ่ะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ เราควรตีฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายสลับกันไปเรื่อยๆนะ ผมดูก่อนว่าที่เข้าใจผมจะถูกหรือเปล่านะ รอบนี้ถ้ามันตีมาทางฝั่งขวาแสดงว่ามันก็แรนดอม แต่ถ้ามันตีฝั่งซ้ายแสดงว่าเป็นระบบของมัน ถ้าเรา ถ้าเราตีหนึ่งครั้งมันก็สลับกันโจมตีเรา เราเนี่ยก็แล้วแต่จะเลือกจะโจมตีฝั่งไหนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าถ้ำดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โห เจอกลางทาง อืม โอเค ไม่ไกลไม่ไกล เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปดูกันดิว่า มันเป็นยังไง ไม่มีนะฮะ ก็แสดงว่าต้องโจมตีจาก ฝั่งซ้าย อาจจะเป็นตอนที่ผมพูดก็ได้ว่าครั้งแรกที่ผมตีใช่ไหม มันก็จะสลับกันตีไปมานะฮะ ผมว่าใช่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับไปละ เผื่อว่าไม่ใช่เดี๋ยวโดนตีตลบหลังอีกนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ เอา เอานึกว่าใครตามมานะฮะ นึกว่าที่แท้พวกเราเอง เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะฮะ โอเค โอเค ตกใจหมดเมื่อกี้ โอเค ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว ขนมปังหมด อืม มันก็ยังมีการโจมตีนะ มันยังไงนะ อืม มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย อืม เงินล้น อ๋อ บอกว่างอยู่นะฮะ ถ้าฟ้ายังไม่เปิดเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่มีการโจมตีนะครับ ต้องรอสักครู่ก่อนนะฮะ โอ้ อืม อ่ะ มันก็ตีมาฝั่งเดิมนี่หว่า ยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ละ ก็ ความเข้าใจของผมก็อาจจะผิดได้นะครับ เพราะว่ามันก็ มันเหมือนโจมตีมาจากฝั่งนี้นะฮะ แล้วไพ่ผลของผมก็เหมือนจะบาดเจ็บด้วย ผมตามเก็บนิดนึงก่อน อืม ไม่น่ามีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ไปโจมตีฝั่งซ้ายต่อนะฮะ มันอัศวินจะหายไปคนหนึ่งเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเพิ่มเติมได้นะฮะ การเจอกันระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ เก่งมากมายนะฮะ เป็นชุดเล็กอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะ ต่อต้านแล้วก็เดินหน้าต่อได้นะครับ ฝั่งขวาเหลือแค่ประตูใหญ่ประตูเดียวละ ถือว่า โอเคแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรก็สามารถที่จะ ต่อสู้ได้แล้ว รู้สึกว่าช่างจะเริ่มหาย โอ้ คนเริ่มเยอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่า มันโดนไปเมื่อกี้นี้นะฮะ โอเค เราจะเพิ่ม คนก่อนแล้วกัน สักพักฮะ สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง โอเค เคลียร์ ลุย ฝั่งนี้มีแค่สามกองอัศวินนะฮะ แต่ก็ ถือว่าโอเคแล้ว ผมสร้างตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำเกษตรนะครับ อือหือ ขัดใจเรื่องกินหญ้าไม่ได้นะคนนี้ ต้องปล่อยเขากินให้เต็มที่ฮะ จะได้อี้ออกมาให้แบบ มีเงินมีทองนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นแปลงเกษตรแล้วก็ทำนี่แหละประมาณนี้ให้ ให้แบบ เจริญรุ่งเรืองไปทางด้านการเกษตรมากกว่านะฮะ โห เจอกลางทาง โอเค อ่า ได้เรื่องละ มันไกลนะครับ มันไกลมากเลย โอเค โอเค ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่นะครับ อ่า มาถึงสักที ยังไม่สุดท้ายนะฮะ ยังมีอันนี้อีกอันหนึ่ง น่า อันสุดท้ายน่าจะอยู่ถัดจากนี้แหละ โอเค เรียบร้อย เดินไปดูหน่อย อันนี้ก็โดนฉกแล้ว นี่ ประตูสุดท้ายอยู่นี่นะครับ โอเค ปลอดภัย ในด้านโดนโจมตีทางด้านฝั่งขวานะ โอเค ไปไปกลับบ้านกัน ไม่รู้ว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะ อ่า ไม่เห็นมีอะไรนี่ อืม อืม ปลอดภัย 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 ก็ปลอดภัย มาจากไหนวะสองตัวนั้น หรือว่า อ่ะ ทุกอย่างก็โอเคนะครับ อืม ก็โอเค ไม่มีอะไรนี่ ปลอดภัย ปลอดภัย โอเค เพิ่ เหลือแค่ประตูเดียวนะฮะ ประตูฝั่งนู้นไกลๆนะครับ แล้วก็ประตูฝั่งนี้ก็ มันก็ อ่า มีแค่ประตูหลัก ประตูใหญ่ประตูเดียวนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะทำลายไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อืม เอาเป็นว่า อ่า ไม่มี อ่า ผมสั่งโจมตีประตูท้ายเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะ ก็ซัดเลยแล้วกันนะ ผมว่านะ อ่า นี่นี่ เจอกันกลางทางเลยนะครับ อืม เจอเร็วมากนะฮะ เร็วกว่าที่คิดเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมว่ามันอยู่แค่นี้ก็ไปต่อได้เลยนะครับ อืม มันเสียเหรียญไปพักหนึ่งนะ โอเค อืม โอ้ มาแล้ว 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 อืม สูญเสียเหรียญไปหนึ่ง สอง สาม สี่ อืม เหรียญครบ โอเค เอาเหรียญคืน <laughs> โอเค อืม อัศวินแตกหนึ่ง เรียบร้อยครับผม โอเค อ่า เรียบร้อย กลับฐานจ้า ทุกอย่างยังเงียบสงบอยู่ อืม เงินแน่นอนของอะไรมา เอาเป็น ชาวนาสักสองสามคนแล้วกันนะฮะ อันนี้ต้องได้ใช้แล้วช่วงนี้ มันน่าจะโดนบุกจาก ฝั่งด้านขวาเนี่ยเนาะ อืม โอ้ฝั่งนี้เราอัศวินแตกเลยโอเค อืมทำไมมันดูไม่ดูเดือดเลย ผมก็งงนะบางทีมันดู ไม่เดือดนะ อ่าโอเคก็มาดิครับ อืม พร้อมไหม พร้อมนะไป ผมใช่ผมจะรอให้มันโจมตีก่อน คืนนี้นะฮะ ค่อยเดินต่อไป มาแล้วเห็นไหมเกือบแล้วนะฮะออกไปนิดเดียวเนี่ย นิดเดียวจริงๆนะ โอเค อู้ ทำไมมันมีสองระลอกอ่ะ ผมจะเอากิฟฟินเขาตีนะฮะ จะได้ แบบสูสีหน่อย <laughs> ขากลับค่อยมาเอาแล้วกันนะถ้าเงินเหลือ อัศวินสูญเสียไม่ได้เลยนะครับ โอเค อ่า อ่าโอเคได้เรื่อง ไม่มีใคร สูญเสียแล้วก็ค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะครับ อืม ไป โอเค มาพร้อมลุยนะพร้อมลุย เชิญชมครับเชิญชม สุดท้ายแล้วนะครับหมดละ เนี่ยกันหมดละ เห็นสิครับรออะไร <laughs> โคตรไกล ได้ไอ้นี่มาด้วยนะ ได้ไอ้ตัวผู้เฒ่ามาด้วยนะครับ แจ๋วเลยนะฮะ เอาทำไมจบ มันมีแค่ห้าฐานเหรอ เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับ มันบอกว่าจบว่างั้นเนาะ จบก็จบครับ อืม ช่วยได้แค่นี้แล้วกัน เออ สวัสดีเมโร เมโรกลับมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะไปสร้างเรือก่อน แล้วก็จะดูว่ามัน มันมีให้เราไปที่อื่นหรือเปล่านะฮะ ยังไม่รู้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมไปสร้างเรือก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ได้มาแล้ว เรียบร้อยนะครับผม เรือก็ถือว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยละ <laughs> จบละ หาเงินสักนิดนึงนะฮะ เอาคนขึ้นเรือแล้วก็เดินทางกัน คนน่าจะขึ้นเรือหมดแล้วนะฮะ โอเค เดินทางเลยดีกว่า <laughs> มี มีคนครบขึ้นเรือด้วยนะฮะ โอเค ไม่มีห้าวะ ไม่น่า ไม่น่าใช่ โอเคนะฮะ แล้วก็ขึ้นเรือแล้ว ไม่รู้ว่าลำสุดท้ายหรือเปล่า อ๋อ สุดท้ายนะหมดแล้ว ไม่มีอะไรละ มีแค่ห้านะใช่ไหม นี่ก็ครบนะฮะ ตัวนี้เหลือช่วยคนอยู่คนหนึ่งกับ อ่า บาซิลิสนะฮะ ลิสาลิสานะฮะ ลิสาแต่มันก็ อืม ไม่มีเพชรอ่ะ นี่ก็ขาดมาตัวหนึ่ง นี่ครบ นี่ครบ จบแล้วนะฮะ ไปเราไปทุกแมปละ เราจะไม่ไปแมปไหนทั้งนั้นนะฮะ เราจะพอแค่นี้แหละ <laughs> โอเค ไปแมปไหนดีอะ แมปหนึ่งเหรอ อืม แมปที่เรายังไม่ได้ ต้องไปแมปที่เรายังไม่ได้ เริ่มจากแมป แมป อ่า แมปนี้แล้วกันนะ แมปนี้นะ โอเค อ่า โอโล ถึงแล้ว โอเค เอาละฮะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ หมดละ สิ่งที่จะให้ทำก็หมดละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เราช่วยทุกคนกลับมาได้ แล้วก็ทำภารกิจแทบจะครบทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องทำหรืออะไรแล้วนะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับ เอ่อ ซีรีส์ Kingdom Two Crowns ของ เอ่อ ภาคนี้ก็เพียงพอเพียงแค่นี้แล้วฮะ เอาไว้ค่อยมาเล่นอีก สอง เนี่ย สองเวอร์ชันนะฮะ สองเวอร์ชันของภาค Two Crowns นี้จะมีอีก สองเวอร์ชันนะ เป็น Deadland กับ อ่า โชกุนนะฮะ ผมจะเริ่มเล่นโชกุนก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับ อ่า วิดีโอนี้ก็เพียงพอเพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ